นี่ครับอาบน้ำเสร็จครับเอ้ยไปแอบฉกสับปะรดเขา ไปเฮ้ย เฮ้ย ไปเฮ้ย แอบหยิบสับปะรดเข้าไปกินแล้วครับเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไป เฮ้ย ไปเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มามามา มาเลย ครับผม เดินออกกำลังกายครับ นี่น้องไข่มุกครับผม ไปหาน้องไข่มุกบ้างครับ นี่หาน้องมากมีไฟถูยืดเส้นเส้นยืดสายบ้างครับผมเนาะ นี่ครับดู เอาไปหาน้องไข่มุกครับ เห็นเห็นน้ำน้ำยาปลานิ่นน่ะ ปลานิ่นกันล้างกระท่อมผมดิเดี๋ยวไปจับเอา เดี๋ยว เราคุยเรื่องขนมจีนครับเนาะจะทำน้ำยาอะไรดีครับนะครับคุณสมพิษ ฝาก ให้ทำขนมจีนกินด้วยกันครับ ให้พี่พี่ควานช้างได้กินเนาะ เดี๋ยวจะมาทำอยู่ตรงนี้ครับนะครับ นี่มากมีกับ <laughs> น้องมุกดาดูมุกดาไอ้ไข่มุกปีนสามขาเลยครับ เอฟ ซี นี่เดี๋ยวจะเล่นด้วยกันแหละ ครับผม เออตัวนี้ก็จะเล่นกับพี่ครับ มุกดาได้ขวบกว่าแล้วมั้งครับนี่ครับน้องเอ้ยน้องไข่มุก น้องไข่มุกนี่ได้ขวบกว่าแล้วครับ ดมดาวพี่มากมี ครับ อียาอียา มีปล่อยถูเล่นบ้างครับเนาะไปยืดเส้นยืดสายช่วงเย็นๆครับ นะครับ เริ่มอ้วนแล้วครับผมว่าแก้มเริ่มออกครับต้องขอบคุณ เอฟ ซี ครับเนาะ ที่ช่วย ผลไม้บำรุงน้องช้างดูไอ้แต่นั้นอยากเล่นกับพี่ครับ นี่ครับ แล้วกอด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  น่ารักมากครับผมอันนี้ก็หันตะดากให้กล้องเด้ ช่าเล่นดินเนาะครับ เล่นกับน้องน้อยดูเล่นแต่ดิน นี่ครับ ดีครับ น้องอยากเล่นด้วยครับผมเนาะ อันนี้น้อง นี่นอนเล่นแล้ว ครับ ดูไข่มุกดูไข่มุก ไข่มุกอยากออกมาเล่น ชา นี่ครับ น้อง ปล่อยมากมีเล่นกับน้องครับผม อันนี้ก็เล่นแต่กับดินครับ หาแต่แป้งครับเนาะ มากมีชุบแป้งทอดครับ ดูไอ้ตัวเล็กเอ้ยเอ้ยเอ้ย เล่นกับหนูน้อยเล่นกับหนูน้อย อืม ดูทาแป้งตัว ตัวแดงเลยครับ ดูตัวนี้ ดูนั่นเอ้ย ก็อยากเล่นด้วย นี่ครับ อยากเล่นกับพี่มากมีครับ นี่ครับผมเอออย่า นี่ครับนี่ครับอยากออกมาเล่นครับผมเนาะ น้องยังไม่เข้าโรงเรียนครับอยู่กับแม่ครับ น่ารักมากครับผม อามากมีนี่ก็เอ๊ นี่เลย อืมเล่นกับน้องไปเอ้ย ไอ้ยา นี่ครับ เด็กๆเล่นกันครับช่วงเย็นๆครับอาบน้ำอาบท่าเสร็จ นี่ครับปล่อยเล่นคลายเครียดสักหน่อยครับ นี่มามีเพื่อนเยอะครับผมเนาะ ดูไอ้ตัวนี้ ดูปีนออกไปแล้ว อันนี้อยากไป อยากไปเฮ้เฮ้ น้องไข่มุกครับ เรื่องนี้ เป็นยังอยากออกทีละ ออกมาได้ นะ มากมี น่ารักมากครับผม หลังจากออก อาบน้ำอาบท่าเสร็จนะครับ ปล่อยเล่นเดี๋ยวปล่อยทบทวนความจำสักหน่อยครับผมเนาะ น้องมากมีทบทวนความจำสักหน่อย นี่ครับทำอะไรเป็นบ้างครับ ฉกยาเขากินนะ แอบยาเขามากิน เฮ้ย ไอ้มีได้ มันจะตัวแดงครับ โดยตัวนี้ อยากเล่นกับพี่ครับ กำลังน่ารักครับผมเนาะ อันนี้ได้ขวบกว่าแล้ว นี่คืออาการอยากออกมาเล่นครับ ดูครับ จะรนๆหน่อย ดูครับไปนู่นครับคืออยากออกมาครับผมเนาะ อยากมาเล่นส่วนพี่ก็ปีนไปทั่วครับผมนั่น ไปแล้วครับ ดูไปไหนครับ กินดีเลยต้นปาล์มมากิน เฮ้ยเบิ่งมัน
จะไปหาตัดว่า
มันบ่มีบรรทัด
ตั้งซึ่งของเฮา
<laughs> เฮ้ เฮ้ย
หรือพอดีแล้วประแดกตะเกียบแซ่บ
เออแมนเนาะ นี่ครับ
เฮ็ดก็พอดีเจ้หมดพอดี
เห็ด
นี่
เห็ดเห็ดเห็ด
ว่าจะสั่งได้เอามาให้กันเลย หมดพอดี นั่นสิ
เห็ดกินตรงกันเบิ่งเป็นยังเนาะ
เราอยู่นี่กินเดี๋ยวที่ไปบ้านแล้วก็แบบนี่ยังเอาวะ
ดูครับน่ารักมากครับ เดินไปหาของกินแล้วก็วนกลับมาที่เดิม <laughs> ไอ้ตัวนี้ อยากออกมาเล่นกับพี่ครับ น้องไข่มุกครับผม ถ้ามีน้องจะเล่นกับน้องไหมครับ เอฟ ซี นะครับ เดินไปหาของกินอีกแล้ว หรือตัวนี้จะปีนออกมาไอ้ยา หรือครับไปไปขอของกินครับพ่อควานครับ ไปขอไอ้ ต้นปาล์มกับพ่อพรชัย นี่ครับ
ที่รับสนามไอ้นี่ คือว่าโอเคสินะ สนามเขามีสปา มีอย่างหมดเด้เขาทาน เขามีสปา มีอย่างเด็กของเขาพักคนพักคนเขาก็ทานอยู่ ทานทุกอย่าง นี่แหละไม่ให้ดูนี่แหละ
นี่
นาว่าท่าเรือว่าเจ๋งๆก็
เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอาหมอมากับเตาแก๊ส
มาเฮ็ดกินอยู่นี่
ก่อนอื่นนะครับเขาก็ เอา ซื้อถ้วยพวกมา ก็ต้องล้าง
ถ้วยโฟมเก่าดิอยู่นี่เบิดแล้วบ่
บ่มี
แต่บักหลาย เข้าไปใส่เบิด
ไม่สตาร์ท
หมอ ที่จริงมันอยู่กับท้องกูจังมันเป็นไง
นี่ครับ
ซื้อถ้วยพวกมาจุดๆนึงเนี่ย
เอ๊ะยังกินแล้วกันแล้ว
อย่างน้อยมีถ้วย มันก็ต้องล้าง
แมน
กินกันเองเด้อโอ้
นี่ครับน่ารักมากครับนี่ดูไข่มุกครับ
ไปทูบหน่อย
มันได้ออกมาเล่นอยากออกมาเล่นกับพี่ครับผมเนาะ ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในช่องมองมากมีด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ